เป็นหยังเขยลาวเนาะก็คือไอ้ปู่เนาะจึงเอาลูกเอาเมียมาอยู่ฝั่งไทยเนาะ
เหตุผลที่ตัดสินใจพาลูกกับเมียมาอยู่ที่ที่ไทย
อืม
นะครับคือ หนึ่งเลย
สบายดี
สวัสดีครับ
สวัสดีเนาะพี่แม่พี่น้องมื้อนี้เนาะเฮาก็มาอยู่นำเขยลาว สาวเวียงจันทน์แม่นบ่
แม่น
ซ่องของเพิ่นเนาะก็คืออ้ายเพิ่นชื่อไอ้ปู่เนาะ
ครับ
ก็เฮาก็มาฮู้จักฮักแพงกันนำเอ้ยดาว เพราะว่าตอนแรกๆก็อ้ายเพิ่นก็บ่ออกคลิปนำเฮาเนาะคือ <laughs> คือนุ่นไปเล่นอยู่เชียงรายเนาะนุ่นก็แบบแบบว่าเออก็อยากให้แบบว่าไอ้ปู่มา มาออกคลิปน้ำมาร่วมกันเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมออกเลย แต่ว่าเพิ่นไปส่งได้อันเฮาจะไปไส
<laughs>
<laughs> เพิ่นไปส่งอยู่เนาะเพิ่นใจดี
ครับ
ก็คือ มื้อนี้เนาะกะนุ่นก็มีคำถามข้อข้องใจหลายๆคนซึ่งเป็นบ่าวไทยนี่แหละที่แบบว่าคิดแบบว่าจะจีบสาวลาวแล้วก็สมมุติว่ามีบ่าวไทยเนาะที่มาจีบสาวลาวเนาะที่เพิ่นแบบว่าอยากมาอยู่ลาวบ่แม่นบางเทื่อบางคนหั่นอยากมาอยู่ลาวได้แบบว่า
อืม
ถามว่ามาอยู่ลาวยุ่งยากบ่หรือว่า
อันนี้เดี๋ยว จะไล่เรียงนะครับประสบการณ์ที่ตัวเองไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
อืม
ให้ฟังก่อนว่าเนี่ย อันดับแรกเลยเนี่ยตอนตัวเองเข้าไปเนี่ย
อืม
ตัวเองเข้าไปทำงานเราไป มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสาวๆอ่าเราไปเจอแล้วเอ้ยคนนี้หมายตาแล้วปิ๊งปิ๊งอย่างเงี้ยฮะ จะพาเขา เราจะไปอยู่บ้านเขาเลยเนี่ยไม่ได้
อืม
คือเราฝั่งไทยเองเนี่ยด้วยไทยกับไทยเองเนี่ยมัน คืออย่างที่เรารู้ละฝั่งไทยเนาะอย่างที่ว่าเราไปเจอกันอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่กินด้วยกันก่อนบางทีก็แล้วแต่คนเขาจะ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 ตัดสินใจแต่ฝั่งลาวเนี่ยไม่ได้
อืม อืม อืม
เราจะไปอยู่กับเขาเลยชวนเขามาอยู่ด้วยเลยก็ไม่ได้ เพราะอะไรคือถ้าเกิดเขามาตรวจอ่ะเป็นอะไรกัน
อืม
แค่คนลาวกับคนลาวที่ไม่ใช่ผัวใช่เมียได้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะอันนั้นก็ยังมีปัญหาระดับหนึ่งละอันนี้พี่นี่ยิ่งเป็นคนต่างชาติด้วยนี่ยิ่งจบเลย
อืม
บอกฝากบอกหนุ่มๆด้วยว่าถ้าเกิดว่าไปปุ๊บเนี่ยจะไปชวนสาวมาอยู่ด้วยเนี่ยอย่าพึ่งเลย <laughs> อันตรายนะครับ ทีนี้สมมุติว่าอยู่ด้วยกันละอ่าไอเรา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 จีบกันละเราอันนั้นกันละก็ให้ไปทำพิธีเขาเรียกว่าอะไรนะ การสู่ขอนะครับกับทางบ้านเพื่อให้ จัดตั้งก็คือเจ้าหน้าที่ ของบ้านของเมืองเขาเนี่ยในกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้เขารับทราบก่อนว่าเออเรากับเขาเนี่ย ตอนนี้คือตกลงปรงใจกันนะแต่ยังไม่แต่งงาน
อืม
ก็คือยังจะศึกษาดูใจกันก่อนแต่ว่าเราจะมีมั่นกัน
อืม
ทำพิธีมั่น มั่นกันแต่ถามว่ามั่นเสร็จแล้วเนี่ย เราจะผู้ฝ่ายชายอย่างพี่เนี่ยที่เป็นคนต่างประเทศเนี่ยจะไปอยู่บ้านเขาได้ไหมได้หรือไม่ได้พี่คิดว่าอ่าสุดท้ายเนี่ยอ่ะถ้าถ้าคุยกันเรื่องกฎหมายมันไม่ได้แต่ถ้าเราไปคุยกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปคุยกับจัดตั้งเขาว่าเออเขามีวิธีเขาเรียกอะไรนะอ่าคล้ายๆว่าแนวทางหรือช่องทางว่าเออแนะนำเราไหมว่าเออถ้าสมมติเราจะอยู่ช่วยกันหาเงินเพื่อจะนี่เนี่ย
โดย อืม
ต้องทำยังไงอันนั้นคือต้องไปปรึกษาไปปรึกษาแต่ละบ้าน
เจ้า อืม
แต่ละบ้านแต่ละเมืองเพราะว่าอย่างที่บอกฝั่งฝั่งลาวคือสมมติบ้านเนี้ยบางทีเนาะก็คือคนกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยเขาเป็นอีกอย่างหนึ่งอีกบ้านหนึ่งก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วแต่บ้านง่ายบ้านยากอันนี้คุยกันตรงๆเลย
แม่นแหละแม่นแหละ
<laughs>
คันสมมุติว่าคันว่าไอ้ปู่ไปอยู่บ้านนี้คันว่าเอ่อคนไทยก็อย่าแบบว่าบ่าวไทยอะนะมาอยู่บ้านนี้เราต้องไปลมนำในบ้านหรือว่าการจัดตั้งของบ้านเขาเจ้าจะมีแนวทางหรือว่านโยบายแนวใดให้เราในการหาเงินหาคำอยู่พุ่น
อ่า ใช่
สมมุติว่าเรามีอันอ่าแนวสิหาอยู่พุ่นเนาะสมมุติว่าเราบ่มีแนวหาอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
เออ ครับ ใช่แล้วก็หลังจากสมมุติว่าเราอยู่ด้วยกันละสมมุติว่าอยู่เสร็จแล้วอ่ามั่นหมายเสร็จแล้วอ่าคุยกับจัดตั้งเสร็จแล้วถ้าเขาเขาโอเคเขายอมเราก็อยู่ได้แต่เขาไม่ยอมเราก็อย่าไปฝืนเพราะไม่งั้นมันจะมีปัญหากับกับเราเองที่เป็นคนไทย
โดย อืม
นะครับคืออันนี้เองเนี่ยส่วนส่วนตัวเองก็คือฝั่งไทยเนี่ยพี่ยอมรับว่าอ่ามันไม่ได้ยุ่งยากเหมือนฝั่งลาวบางทีคนคนลาวเนี่ยสาวลาวเนี่ยที่ได้สามีไทยเนี่ยเขามาอยู่ได้เลยไม่ต้องไปขอขออะไรมากมาย
โอ้ อืม มีแต่เรามีพาสปอร์ตเนาะ
เออแต่ว่าถามว่าถูกกฎหมายไหมจริงๆอ่ะถามว่าถามว่าถูกไหมอ่ะมันก็ไม่ถูกนะ
อืม อืม
เออมันมันก็ไม่ถูกกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ไม่ใช่อะไรที่จะขนาดนั้นนะครับเอออยู่ด้วยกันเออถ้าคุณรักรักกันจริงเอออยู่ด้วยกันเอออยู่ไปแล้ววันหน้ามีเงินมีทองจะทำอะไรให้มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วแต่คุณ
อืม อืม
เออผมมองว่าวันหน้าถ้าสมมติมาอยู่ไทยเนี่ยมีมีลูกขึ้นมาแล้วเนี่ยอะไรมันก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าอ่ากฎหมายมันเขาเอื้อเอื้อเด็กกับแม่อ่าอาจจะแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยมาติดตามลูกเพราะลูกเป็นคนไทยละ
อืม อืม อ๋อ
อ่าอย่างเงี้ย
อืม
อ่าก็ได้
ก็คืออันที่นุ่นอยากถามมื้อนี้ก็คือเป็นญ้อนหยังคืออ่าไอ้ปู่คือเลือกที่จะอ่าพาครอบครัวมาอยู่ไทยเป็นหยังคือบ่พากันอยู่ลาวเลยเพราะว่า
อืม
อ่าทั้งทั้งที่แบบว่าผ่านมาเนาะไอ้ปู่ก็ตอนแรกๆที่แบบว่าจีบกันลมกันเนาะแบบเฮ็ดเฮ็ดตามฮีตคองประเพณีเนาะตอนแรกๆก็แม่นอยู่ลาวแม่นบ่
อืม แม่น
บ่ได้อยู่ไทยแต่ว่าก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ่
ใช่เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่คืออย่างนี้เหตุผลที่ตัดสินใจพาลูกกับเมียมาอยู่ที่ที่ไทย
อืม อืม
นะครับคือ หนึ่งเลย เราคุยกันเรื่องสวัสดิการของของของฝั่งไทยก่อน
อืม
เพราะเด็กๆของพี่เนี่ยสองคนเนี่ย เขาเกิดที่ไทย
อ๋อ
สัญชาติที่ได้ก็คือสัญชาติไทย พี่มองว่าสวัสดิการของเด็กๆเนี่ยอยู่ที่ไทยอ่ะมันน่ามันดีกว่า
อ๋อ อืม
นะครับ ตั้งแต่คลอดออกมาเนี่ยอันดับแรกเลยสิ่งที่ได้นะครับคือหนึ่งเงินเดือนของเด็กๆนะฮะเงินเดือนของเด็กสองคนเนี่ย
อ๋อ เอ้า เดี๋ยวก่อนนุ่นถามก่อนว่า เด็กๆมีเงินเดือนได้จะได้เด็กน้อยนี่
อ่าเขาเรียกว่าเป็นเงินสงเคราะห์บุตร
อ๋อ
อ่าแต่เราเนี่ยเราใช้คำว่าเราไม่ได้เรียกว่าสงเคราะห์บุตรคือเราใช้เป็นเงินเดือนของเขานะ
อ๋อ
อย่าง อย่างฟาเต้เฟต้าเนี่ยจะได้ละคนละหกร้อยต่อเดือน
เข้าเข้าโรงเรียนว่ะได้
ตั้งแต่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้คือคือสวัสดิการของเขาตั้งแต่แรกเกิดเลย
บ่ อ๋อบ่เข้าโรงเรียนก็ได้
ใช่เกิดมาปุ๊บนี่ได้ปั๊บเลยเดือนละหกร้อยต่อคนจนเด็กอายุถึงหกปี
อ๋อ อ๋อ
นะ เดือนละหกร้อยปีละ เจ็ดพันสอง จนถึงหกปีถ้าหกปีเต็มละเด็กจะไม่ไม่ไม่ได้สวัสดิการในตรงนี้
อืม
แต่ว่า อย่างพี่เองเนี่ย จะมีทำทำงานด้วยแล้วพี่ต้องจ่ายประกันสังคมด้วย
อ๋อ
แล้วก็จะมีเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่พี่พี่มีประกันสังคมก็จะมีเงินสงเคราะห์บุตรของประกันสังคมบวกเข้าไปอีก
อ๋อ
อ่าคือเขาจะได้สองสองทางคือทางแรกคือทางรัฐเลยอันที่สองคือประกันสังคม
อืม
อ่าก็จะเพิ่มขึ้นไป อันนี้คือหนึ่งนะ
เลย
เขาเรียกเงินเดือนเด็กสอง การรักษาพยาบาล เด็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เราเราต้องคุยกันอย่างนี้ว่า เด็ก เขาไม่รู้หรอกว่าเขาป่วยหรือเป็นอะไร
อืม
เขาไม่ไม่ไม่สามารถมาบอกเราได้
เลย
อ่าทีนี้พี่ก็มองว่าเออในเมื่อเขามาบอกเราไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องทำทุกทางแหละให้มันเออรู้ว่าเด็กเป็นเนี่ยเราต้องพาไปรักษาถ้าเกิดว่าอยู่ฝั่งฝั่งลาวเนี่ย เราก็ไม่รู้อีกว่าจะไปพาไปโรงโรงพยาบาลยังไงแต่ถ้าไปไม่ใช่โรงพยาบาลหรือเขาดูดูอ่ายังไงอะไม่มีหมอเฉพาะทางอย่างเงี้ยอ่า
อืม
ก็เราก็ลำบากเรา
มีแต่แบบไปกวดทั่วไปนี่มีอยู่
อ่าใช่คลินิกอย่างนั้นมีพี่ก็เลยตัดสินใจว่าเออพามาและอีกอย่างหนึ่งการรักษาพยาบาลของเขาเนี่ยเขามีสวัสดิการคือเขาเรียกอะไรนะ อ่าบัตรประกันสุขภาพ
อืม
ก็คือรักษาฟรีเอาง่ายๆใช่ใช่
รักษาฟรีเลยบ่ได้จ่ายเงิน อ่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่หรือว่าจั่งใด
ไอเนี้ยตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
อ่ายกเว้นนะครับ
อยู่อยู่อยู่เฉพาะเชียงรายบ่หรือว่า
อ๋อไม่ไม่ไม่จริงๆแล้วเนี่ยมัน อ่าเขาเรียกอะไรนะสำมะโนครัวของเด็กอยู่ที่ไหนอ่ะเด็กจะต้องมีสิทธิ์ในพื้นที่นั้นแต่ว่าเหตุฉุกเฉินอย่างสมมุติว่าเราพาเด็กไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้ว
อ๋อ
เกิดไข้เราสามารถเข้าได้ทุกที่แต่ต้องเป็นโรงพยาบาลของรัฐ
อ๋อ อืม
ไม่ใช่เอกชน อ่าเข้าได้แล้วก็เขาก็จะทำเป็นอะไรเคสฉุกเฉินไปแล้วก็ไม่ต้องไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย
เลย อ๋อ
อันนี้สองละเรื่องราคารักษาพยาบาลสาม อ่าเรื่องการศึกษา
อืม
พี่มองว่าการศึกษาเนี่ยอย่างน้อยคือฝั่งฝั่งไทยเนี่ยอย่างแรกๆเลยศูนย์เขาเรียกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เด็กอายุสองขวบ
โอ้สองขวบเข้าโรงเรียนเลย
อ่าสองขวบคือสองปีอ่าเขาจะเด็กเนี่ยมีมีเกณฑ์ได้อ่ามีเกณฑ์ที่เข้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ละนะครับ
เลย อืม
เพื่อเข้าไปนะครับเข้าไปเนี่ยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเขาก็จะช่วยทางบ้านก็คือพยายามให้เด็กออกนมคือเลิกนม
เลิกบ่ให้กินนมเลย
ไม่ให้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 กินนมไม่ให้ไม่ให้กินอะไรนะขวดอะนมเต้าเหรอ
อ๋อนมเต้านมเต้า
อ่าเต้าเต้านมนะอ่าพยายามให้เด็กออกจากเต้านมออกจากแพมเพิร์ส
เต้านม อืม
อ่าไม่ไม่ไม่ใช้แพมเพิร์สมากอ่าแล้วก็อ่าสอนเด็กให้เขาเรียกจับหยิบดินสอปากกาสีนู่นนี่นั่นเพื่ออะไรเพื่อพัฒนาไปจนถึงอนุบาลเด็กจะได้จับปากกาเป็นจับสอเป็นอ่า
<laughs>
ทีนี้จนถึงอายุสี่ปีก็จะเปลี่ยนจากอนุบาลไอ้จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขึ้นไปเป็นอนุบาลหนึ่ง
โดย
อ่าสองสามเพราะอยู่บ้านพี่เนี่ยจะมีถึงอนุบาลสาม
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยในตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างหนึ่งคือการช่วยเหลือในส่วนของเด็กเนี่ยก็จะมีในส่วนของอ่าเสื้อผ้าชุดนักเรียนที่ใส่นะครับชุดแต่งกายไม่ไม่ไม่ฟรีแต่ช่วยช่วยอ่าครึ่งหนึ่ง
ฟรีเลยบ่หรือว่าจั่งใด ครึ่งหนึ่งสมมุติว่าจะเปิดเทอมใหม่สิเราไปซื้อเครื่องเนาะหมด
อ่า ซื้อ พันหนึ่ง
อ่าพันหนึ่งหรือว่าสองพันที่เขาเจ้าออกให้เครื่อง
อ่าเขาจ่ายครึ่งหนึ่ง
อ้าว
อ่าทีนี้อ่าส่วนอุปกรณ์การเรียนอย่างเช่นดินสอปากกาเนี่ยเขาจัดให้
ให้ฟรีเลย
ใช่
ให้เราเรียนหนังสือเนาะ
ใช่
แบบว่าปึ้มตำราเรียนมายังบ่ได้ซื้อ
อ่า ไม่ได้ซื้ออันนี้ของโรงเรียนเขาจัดให้เลย
อืม
แล้วก็เมื่อกี้เราคุยเรื่องนมนมเนี่ยเขาจะให้เด็กกินทุกวันแต่เขาจะเป็นนมนมเขาเรียกนมโรงเรียนน่าจะเคยได้ยินใน เอฟ ซี เขาเขาทราบอยู่อยู่นะว่า
นมจืดบ่
จะเป็นนมจืดเป็นนมโรงเรียนให้เด็กกินทุกวันแต่กินหน้าที่นี้คือให้กินเป็นถุงหรือดูดดูดจากกล่องไม่ให้ใช้ไม่ให้ใส่ใส่เต้า
อืม อ๋อ
อ่าตั้งแต่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจนถึงรู้สึกน่าจะป หกมั้งฝั่งไทยเนี่ยที่ต้องได้กินนมอะนะ
กินนมฮอดปหก
อ่า
อ๋อสม
ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ถึงมสามหรือยัง
สมพอเขาเจ้าแม่นแต่คนสูง <laughs> ว่าให้กินนมหลายนี่สูงได้เด็กน้อย
<laughs> นะครับ ครับ แล้วก็ทางโรงเรียนฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของกิจกรรมให้เด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทัศนศึกษาแล้วก็กีฬาอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ที่โรงเรียนก็ถ้าเป็นอนุบาลขึ้นไปเนี่ยก็จะมีเรียนในส่วนของว่ายน้ำนะ
อืม
ว่ายน้ำเนี่ยผมมองว่าอย่างนี้ อืมจริงๆอ่ะเด็กทุกคนอ่ะไม่ว่าประเทศไหนควรจะมี เพราะอะไรเป็นทักษะการป้องกันตัว
อืมช่วยเหลือตัวเอง
เพราะ อ่าใช่เพราะเด็กกับน้ำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ห่างกันไม่ได้อยู่ละมันควรต้องมีนะฮะ
อืม
เสร็จแล้วอ่าอีกเรื่องหนึ่งคืออ่าอาหารกลางวัน สังเกตดูไหมลาวเนี่ย
คือบ่เลิกเลยโรงเรียนตอนสวยเนี่ย
ไม่มี
สมมุติว่าตั้ง
ส่งเช้า
ตั้งตั้งแต่
แปดโมงเช้า
บ่บ่เว้าเด็กน้อยแบบว่าตั้งมอันปหนึ่งปหนึ่งฮอดปห้านี่บ่เลิกว่าโรงเรียนตอนสวยเนี่ย
เอาบ้านไอ้เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยตั้งแต่สองขวบที่เข้าสองปีที่เข้าไปเรียนเนี่ยตอนเช้าไปส่งคือแปดโมง
อ๋อ
เลิกเรียนคือสามโมงสามโมงครึ่งแล้วแต่โรงเรียน
อ๋อ
ช่วงนั้นจะไม่ให้กลับเลย เด็กจะอยู่ในโรงเรียนตลอด กินข้าวเขาก็จะมีข้าวอาหารกลางวันให้กินฟรี
มี มีกิจกรรมเล่นอยู่ในนั้น
อ่าใช่ก็จะอันนั้นกันอยู่ในนั้นเลยจะไม่ให้ออกมา และสังเกตดูอย่างบ้านเราอยู่อ่าที่ที่ฝั่งลาวเนี่ยสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงหน่อยๆนี่เริ่มจะมีรถจักรยานออกมาละ
ย่าง ย่างมา
อ่ารถถีบเดินบ้างอะไรบ้างเพราะ
อืม
คือผมมองว่าอย่างนี้แต่ก่อนที่ไทยก็เป็นอย่างนั้นสมัยพี่เป็นเด็กเมื่อประมาณสามสิบ
ปีที่แล้ว
ปีก่อนอ่าคือพักเที่ยงพี่ก็ถ้าไม่ห่อข้าวมาจากบ้านเพื่อมานั่งกินอยู่ที่โรงเรียนกับเพื่อนพี่ก็ต้องกลับไปกินข้าวที่บ้าน แต่
อ๋อ
ปัจจุบันเนี้ยไม่ไม่มีเพราะอะไรหนึ่งคือเขามองด้วยว่าอ่าความปลอดภัย
นั่นแหละ
ถ้าเด็กออกจากโรงเรียนบ่อย คือไปก็ต้องกลับ ไปเสร็จก็ต้องกลับกลับเสร็จก็ต้องมาอีกอย่างเงี้ยฮะ
อืมนั่นแหละ
การสัญจรบนถนนอย่างเงี้ยเมื่อมันเกิดอาจจะ
แออัดเนาะ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับเด็กได้เขาก็เลยทำเป็นเป็นสวัสดิการให้ไปเลย คือไม่ต้องกลับ
อืมดีได้คันแบบแบบว่าบ่ให้เลิกโรงเรียนแล้วมันมีกิจกรรมให้เล่นอยู่โรงเรียนแล้วก็มีเป็นสระว่ายน้ำมีอิหยังต่างๆแล้วก็เฮ็ดให้อ่านักเรียนหลายคนบางเทื่อบางคนก็ขยันแล้วก็มีอ่ามีความฝันว่าตัวเองอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเนาะสมมุติว่า
<laughs> ใช่ ครับ เออ
ลอยน้ำเก่งก็เป็นนักกีฬาเด้แล้วก็เฮ็ดอันนี้อันนั้นโอ้กิจกรรมนี่ดีมื้อนั้นอ่านุ่นก็ยังได้เข้าไปโรงเรียนนั่นปาเต้เนาะ
ครับ เออ ครับ
ปาเต้นุ่นก็ยังได้เข้าไปเบิ่งอู้อยู่โรงเรียนมีฮอดสระว่ายน้ำมีโรงอาหารมีหยังต่างๆเนาะก็สวัสดิการนี่ดีสุดๆเลยนุ่นว่าบ่มีแล้วอันสิเว้าอันอื่นแต่ว่าอ่าสิ่งที่นุ่นอยากถามก็คือแบบนุ่นถามไอ้ปู่มื้อนี้หั้นน่ะก็ญ้อนว่าอ่าหลายๆคนเนาะที่ถามนุ่นเข้ามาว่าเป็นหยังคือแบบว่าอ่าไปมาพาครอบครัวอ่ากลับมาอยู่อั่นกลับมาอยู่ไทยเพราะว่าแต่ก่อนหั้นก็เคยอยู่ลาวหั้นน่ะก็ญ้อนสาเหตุนี้เนาะที่เพิ่นพาครอบครัวกลับมาอยู่ไทยแล้วก็มันก็เป็นอ่าการดีต่อเด็กน้อยแด่เนาะ
อืม ใช่
ให้เด็กน้อยมีสวัสดิการแด่มันก็ลดผ่อนอ่าค่าใช้จ่ายของตัวเองเนาะ
เนี่ยแต่ตอนเนี้ยเราเรามาช่วยลดเขาเรียกอะไรนะลดภาระค่าใช้จ่าย
อืม
แต่ไม่ได้ปิดกั้นว่าเฮ้ย เด็กๆมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยคุณจะไม่ได้กลับไปอยู่ที่นู่นแล้วนะไม่ใช่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยผม
อืม
ผมเองหรือดาวเองเนี่ยเราก็ไม่ได้บังคับเด็กได้ถึงถึงขนาดนั้นหรอก
อืม
เขาโตมาเขาเลือกทางของเขาเองอันนั้นเป็นของเขา
อืม เลย
นะครับเหตุผลอ่า
แล้ว แล้วแบบว่าไอ้ไอ้ปู่กับอันไอ้ดาวนี่คิดว่าแผนตัวเองแบบเฒ่าแก่นี่จะกลับมาอยู่ลาวบ่นี่
ตามที่คุยกันไว้เนี่ย อนาคตเนี่ยคิดว่าน่าจะได้กลับ
กลับไปอยู่ลาว
เนี่ยเพราะว่า ดาวเองเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยพ่อกับแม่ยังแข็งแรงดีอยู่
อืม
อนาคตข้างหน้าที่พ่อกับแม่แก่ตัวไปเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าท่านจะเป็นยังไงนะครับและอีกอย่างหนึ่งดาวเขาเป็นลูกสาวจะต้องได้ดูแล อ่าอ่าเขาได้ดูแลเขาเรียกอะไรดูแลพ่อแม่เลี้ยงพ่อแม่เนี่ยก็เลยว่า
ครอบครัว
ตอนเนี้ยเด็กถึงวัยเนี้ย อ่าเรา เรามาฝั่งนี้ก่อนเออให้อันนั้นก่อนแล้วเสร็จแล้ว
อืม
ถึงเวลาวันนั้นน่ะลองดูว่าเราจะเอาพ่อเอาแม่มาอยู่ฝั่งนี้แกท่านจะมาอยู่กับเราได้ไหมถ้าท่านมาอยู่กับเราได้ก็ดีไปเรามาอยู่ที่บ้านบ้านเราก็มีเราไม่ได้เช่าบ้านอะไร
อ๋อ
เสร็จแต่ว่าโอเคถ้าคนคนเฒ่าคนแก่เราก็รู้กันอยู่ไม่ว่าเฒ่าคนแก่ที่ไหนที่บ้านพี่ก็เหมือนกันให้ออกจากบ้านละเริ่มงอแงแล้วไม่อยากอยู่นู่นนี่นั่น
อืม
ถ้าวันหนึ่งท่านมาไม่ได้ เด็กๆโตแล้วไป เรากลับไปอยู่นู่นเด็กช่วยเหลือตัวเองได้ละหรือบางทีอาจจะอยู่กับญาติพี่น้องอย่างเป็น น้องสาวพี่อย่างเงี้ยที่อันนี้เนี่ยเขาก็จะดูแล หลานได้เขาก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่าเนี่ย เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละเขาก็จะกลับมาอยู่บ้านแล้วนะจะมาช่วยดูแลเด็กๆด้วยอย่างเงี้ยถึงเวลานั้นถ้าเกิดเขาอยู่กับอาเขาได้ก็ให้เขาอยู่กับอาไปแต่ถ้าเกิดเขา โตแล้วเขาเลือกแล้วเอาไม่เอาจะอยู่ที่นี่หรือจะไปทำอะไรนะ ไปเรียนอยู่กรุงเทพไปเนี่ยให้เขาตัดสินใจของเขาไปเองนะครับสุดท้ายท้ายสุดผมคิดว่า
ทำงาน
คงได้กลับ
อืม
คงได้กลับกลับไปอยู่ฝั่งนู้นเลยฮะ แต่ว่าไม่ทิ้งฝั่งนี้แน่นอน
โดย อันนี้นุ่นก็มาไขข้อข้องใจของหลายๆคนเนาะมื้อนี้ก็เขยลาวเพิ่นก็ตอบแบบตรงไปตรงมาเพื่อให้หลายๆคนเข้าใจเนาะก็เป็นภาษาลาวศัพท์ภาษาไทยก็พยายามเข้าใจนำกันเนาะพี่น้องก็มื้อนี้ก็สิมีแต่ส่ำนี้เนาะไอ้ปู่มีหยังอยากเพิ่มเติมอีกบ่
<laughs> เอ่อ อยากเพิ่มเติมเหรออยากฝากช่องของตัวเองหน่อยนะฮะ <laughs> ปัจจุบันนี้ผมเองก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะฮะชื่อช่องตรงๆเลยเขยลาวสาวเวียงจันทน์นะครับเอ่อคิดว่า
โดย
เอ่อ น่าจะเป็น อะไรนะ น่าจะทำ เงินให้กับครอบครัวได้นิดๆหน่อยๆ <laughs> ฝาก เอฟ ซี ของน้องนุ่นนะครับถ้าเกิดเห็นคลิปแล้วก็อันนี้ช่วยฝาก กดติดตามผมหน่อยนะครับ
เดี๋ยวนุ่นจะให้อ่าพี่ปูเพิ่นเนาะไอ้ปูเพิ่นเข้าไปคอมเมนต์แล้วนุ่นจะปักหมุดให้อย่าลืมทุกคนอย่าลืมเข้าไปติดตามอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็นอ้ายผู้หนึงที่แบบว่ารู้จักฮักแพงกันเนาะก็อู้ยมาจนว่าเกรงใจเนาะพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกคนที่แบบว่าเอ็นดูนุ่นเนาะก็ช่วยไปเอ็นดูเพิ่นเพิ่นจะซื้อนมให้ลูกให้ ให้ลูกคุณเนาะสองคนพุ่นน่ะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นกับพี่ปูเนาะตลอดมาเนาะขอบใจ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย